มองทำไม หน้าอย่างเท่เลยนะเนี่ย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็มาอยู่กับเกม เกมเช็คนะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโหลดมาจากเว็บนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเกมเล่นแล้วนะ ตั้งแต่เกมมิตรหายไปเนี่ย ผมก็ไม่มีเกมอะไรเล่นเลยนะ แม่งว่างเปล่าเหลือเกินตอนนี้ โอเค ก็กลับมากับเกมผีอีกแล้วแม่งเกมผี แม่งผีทุกอย่างเลยกูตอนนี้เป็นที่อะไรกับผีวะ เฮ้ย โอเค ไปมาเริ่มกันเลย เจอกับพี่เช็คหน้าหอด เกมนี้ก็เป็นเกมแนว 5 คืนเหมือน Five Nights at Freddy's แต่เราสามารถขยับได้ประมาณนั้นนะ แม่งหน้าโคตรกาวเลยเฮียกาวไหมเนี่ย กาวเกินนะบางทีอ่ะไม่ดีเลยไปจะเล่นอ๋อคืนที่หนึ่ง เฮ้ย พี่เช็คสวัสดี
Hello there, welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
ผมจะมาขออยู่ ในโรงแรมนี้สักวันหนึ่งอะนะ พอดีไม่มีบ้านอยู่ ผมเป็นคนไร้บ้านนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยอยู่ได้ไหมอยู่ได้เปล่าอยู่ฟรีด้วย
Sure, we have an empty room on the second floor.
โอ้ย น่าพี่น่ากลัวจังเลยอ่ะ
I said we have an empty room on the second floor.
เฮ้ย เป็นไรเมียนมาปะเนี่ย กูถามแค่ครั้งเดียวเองเวน อะไรคิดว่าตัวใหญ่แล้วพี่กลัวหรือเปล่าฮะ หน้าเบี้ยวนะมึงเนี่ยข้างหนึ่งก็ไปก็ได้ เอาล็อก อ้าวเฮ้ยอ๋อ ผมไม่มีเงินน่ะ อยู่ฟรีไม่ได้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ประตูอี แม่งมันแล้ว แม่งแค่เนี่ยเดี๋ยวกูว่ามันแล้วเนี่ย เจ๊ เฮ้ย นี่เป็นดองกี้ ไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างงี้ไม่ได้ทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ย ไอ้เหี้ยเชรคทำอะไรกับดองกี้ของกูโอ้กลายเป็นเครื่องประดับแล้วกูชิบหายแล้วกู โดนไหมเนี่ยไม่โดนจิ้มนะอี โอ้มันเหลือเกินแม่งแค่นี้กูโอ้ยสวัสดีครับ นี่รูปใครเนี่ย แม่งหน้าโคตรเหนียงเลยเวน เอ๊ะ อะไรอ่ะไม่ต้องกลัว อย่ากลัวไป อย่ากลัวไป เอ้า กลัวอะไรเนี่ยพอดีนะ ไม่ขโมยของอี
I need to take a dump before sleep.
เฮ้ย ตกใจหมดเลย เอ้าบั๊กวะเนี่ย เอาแล้วห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวขึ้นมาบนข้างบนมีห้องน้ำเหรอต้องไปขี้ก่อน ก่อนจะนอน เฮ้ยดังกี้ ผมแค่จะมาขี้นะ ทรีเอ็กซ์ ชื่องี้เปล่า เช็ค เช็ค ขี้ไม่ต้องมอง กูแค่มาขี้
Excuse me, where is the toilet?
ใช่ ผมจะไปหาน้ำขี้ไงล่ะ อยู่ไหน
Toilet is over there.
โอเค
Don't you dare pissing on the walls.
โอ้ ชอบไว้เฮียที่ กูนั่งขี้แล้วกู โอ้ยเฮีย โอ้ย ถ่ายหนัก เฮ้ยขี้ไม่เปื้อนด้วยห้องน้ำเฮียวะเนี่ยเสร็จแล้วล้างด้วยนะเช็คกูเอาไว้ให้มึงล้างอ่ะฮิฮิไปแล้วอี นอน เสียงนอนคนเชี่ยเลย โอ้ยหวัดดีครุกกี้แมนคุกกี้รัน
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
What the fuck โอ้เพื่อนไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยมึงเป็นเจ้าของโรงแรมโอ้อย่างใหญ่ เรื่องขี้แค่นี้ไม่ต้องห่วงเมื่อคืนกินหนักไปหน่อยไง เอออย่าซีเรียสนะก็แค่ขี้จกๆแล้วดมเอา
Now you have to help clean up the toilet floor.
อ้าวเหี้ยใช้กูมึงใช้กูเหรอฮะมึงใช้กูเลยเหรอกูไม่อยากทำไอ้นี่ก็มีเนี่ยโดทำไมต้องเป็นกูกูไม่ทำกูบอกเลยกูไปแล้ว โอ้มองด้วยหน้าตาอันโกรธเกรี้ยว
I said go and clean up the toilet.
เออ ห่วยแม่งสั่งกูเป็นลูกน้องเลยเวนกูไม่ใช่ลูกน้องมึงนะเว้ยกูบอกเลยมานี่แม่งกูทำก็ได้เวน นี่กูตีหน้าแม่งเลยเวนเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บเดียวเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวไปทำของขี้แป๊บเมื่อวานก็ถ่ายหนักนิดหน่อยเอง เฮ้ย แค่ขี้นิดเดียวเอง ไม่เห็นมีอะไรเลย ที่เปื้อนถ่ายหนักไปหน่อยไม่เกี่ยวกูสักหน่อยเรื่องปกติคนจะถ่ายหนักไอ้เทคมึงงานมั่วเฮ้ยทิ้งแล้ว โอเคเรื่องของมึงแล้วเจอกันกูขี้กูทำความสะอาดเสร็จแล้ว กล้วย เฮียเฮ้ยโรงแรมไม่มีคุณภาพมึงอ่ะใช้ลูกค้าได้ไงเผาโรงแรมทิ้งเลยเจอกู นี่โดนนี่ เฮ้ยแม่งเอ้ยทำไมทำกูอย่างงี้วะ จะร้อง เฮ้ยเฮียแล้วเนี่ย
Who was that?
เฮ้ยนี่มันเฮียอะไรมันใครวะ ใครเนี่ย เหรอมือใครเหรอเอาล็อกประตูด้วยแล้วมึงทำเฮียอะไรเมื่อกี้นี้ โอ้ยอย่าบอกมึงมีรูปมึงมีอารมณ์กับรูปเนี่ย ฮะ ว่ามีอารมณ์กับรูปนี้แน่ๆเลยต้องนอนก่อนใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่น่านะ
I don't feel sleepy.
อ้าวแล้วมึงให้ทำแล้วมึงทำไงตอนนี้ มึงไม่ง่วงนอน
Maybe I should take a look at the paintings.
แล้วกูต้องไปดูข้างนอกเหรอ What the fuck กูต้องไปดูข้างนอก ดูสภาพอะไรอย่างข้างนอกกูต้องมาดูอะไร ทำอะไรเนี่ย มึงไม่ง่วงแล้วเกี่ยวอะไรผู้เล่นอย่างกูกูง่วง อ๋อดูเช็คแม่งอุ้ยเฮียอ้วกเลยโอ้ชิตชิบ หายแล้ว
Oh no, what have I done?
<laughs>
I should do something.
เออมึงแม่งกูจามและแม่งเปื้อนเต็มเฮียนี่เลยโอ้แต่นั้นมันเขียวแล้วมันไม่สงสัยหรอกมั้งหน้าเขียวอยู่แล้วอ่ะเออไอ้เฮีย ไม่ต้องหรอกเออมีให้เลือกด้วยเว้ยแม่งผมรู้สึกว่าถ้าวิ่งอ่ะมันเป็นสิ่งที่แม่งกูน่าจะตายอ่ะกูว่าเอาไปซ่อนดีกว่านะ เฮ้ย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 อีอีอี อีเอาเฮ้ยเช็คเจอกันนะพี่กูไม่ได้ทำตัวทีไอ้เฮ้ยไปดีกว่า
Oh, that was close.
ซ่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร
Who could it be?
ชิบหายกูแล้วมึงเป็นใคร
Hi, how could I help?
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีอะไรผมช่วยไหมครับผมที่ห้องนี้ไม่มีอะไรนะไปที่อื่นไป อย่าเข้ามาด้วยนะในนี้มีขี้ก้อนโตหรือขี้ไว้เมื่อวานน่ะเดี๋ยวให้กูเก็บกวาดแป๊บนะอันนั้นไม่เกี่ยว
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
อ๋อไม่คือแบบ อันนั้นไงผม ตดดังไปหน่อยอ่ะแม่งผมตดนี่แม่งสะเทือนเลยใช่ไหมอ่ะโอ้โทษทีเมื่อวานกินส้มตำเยอะไปหน่อยอ่ะ
I didn't hear anything. Are you sure?
ชัวร์เพื่อนชัวร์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 แน่ใจกูแน่ใจแน่นอนไม่ต้องไม่ต้องเข้ามากลับไปเลยละมั้ง
Yes, everything is fine.
ใช่ <laughs> ทุกอย่างจะเรียบร้อยครับผมกลับไปกลับไปไม่มีอะไร มึงหูฝาดไงเทคตด กูดังไปหน่อย
All right. Good night then.
โอเคครับ good night บ๊ายบาย ถึงเวลาลูกไปเผาแล้วมึงอ่ะ เชี่ย อ้าวไอ้ปากโป้ง <laughs> อะไรเหรอไม่มีอะไรไอ้ปากโป้งมึงโดนกูทำยำ ไม่มีอะไร ไม่ต้องใช้ซิปกันนี่มันขี้โม้ไอ้มันจำขี้โม้ไงมึงเชื่อเหรอเพื่อนหิวโอ้นี่ไงเฮ้ย นั่น Puss in Boots นึกถูกเปล่าทำไมอ้วนขึ้นหรือเปล่าลงพุงเหรอลูกฉันขอกินทุกอย่างพิซซ่า ให้เพื่อนกินด้วยสิสบายดีไหมเพื่อนโอ้โหหน้าตามึงไม่ปกติเลยนะ
Hi, I'm Cole.
โอ้ อะไรนะมึงชื่ออะไรนะคาน อะไรนะ ไอ้ช่างแม่งคานบวชแล้วคานแล้วกันนะใช่ โอ้มึงชื่อคลานเหรอ ไง โอเค
Nice to meet you, Carl.
ยินดีที่รู้จักบักคำคาน ช่างแม่งอะชื่ออะไรก็ชื่อของมึง กินโอ้โห แดกทั้งอันเลยไม่ใช่คนแล้วเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดิเพื่อนแม่งมึงแดกกี่อันมึงแดกกี่ครั้งมึงก็ไม่อ้วนเนาะกูรู้สึกเนี่ยมึงดูคอมึงดิ เสียงกระซิบหายไปแล้ว <laughs> อะไรเหรออย่ามองกันนั้นดีอย่ามองกันอย่างนั้น <laughs> ไม่มีอะไร ไม่ทำอะไรผิดเลยนะเช็ค มันขี้โม้คุกกี้นั่นน่ะกูไม่เกี่ยว โดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่ อ้าวไม่มีคนอยู่นะ พวกกูโดนแน่อุ้ยเชี่ย ตกใจ
Did you do this to my great great
อะไร
grandmother?
สัตว์กูตกใจจริงไอ้เหี้ย ผมไม่ได้ทำเช็ค เพื่อกู ไอ้คุกกี้เป็นคนทำไม่เกี่ยวกับกู กูไม่ได้ทำนะ คือกูต้องทำอะไรนะกูต้องทำอะไรให้คุณอ่ะกูต้องทำอะไรให้มึงเนี่ยกูอะไรวะ โอเค ได้ โอเค จบเลยแค่นี้ใช่ไหมคือแค่ไปเอากล่องมาทำอะไรอย่างกูก็คือไม่ต้องเสียหายแล้วใช่ไหมได้ โอเค โอ้นี่ไง กล่องไว้อะไรในโกดังก็เปล่าใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่มีอะไรเช็ค คือ แค่นี้ก็จบเรื่องใช่ไหมโอเค ง่ายอย่างนั้นน่ะเราคุยกันได้ธุรกิจกันไงเช็ค อะไรเนี่ยคานเป็นอะไรเนี่ย สบายดีไหมมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรอยู่
Hello, I'm fine. Do you need any help?
โอเคได้มึงช่วยกูก็ดีนะไม่ต้องยกเบอร์นั่นอยู่
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
โอเคได้ก็ดีเดี๋ยวช่วยกันหน่อยโอ้ยเฮียของดี มาเลยไปไปไป ช่วยกันนะ ชอบท่าที่วิ่งแม่งว่ะผมมีเพื่อนช่วยได้แหละเช็คเพื่อนใหม่กูเองแหละ หายกันนะเจ้า
Good boy. Now you can go sleep.
โอเคได้ขอบคุณเดี๋ยวกูไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย เย้ คนดีนะจบกันแล้วอุ้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ยหันคอ360 องศาเหรอวะ โอเวนงั้นเช็คก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าเพื่อน โอเค เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไร เฮ้ย โอ้เวนแล้ว โอ้ไม่ได้คาน บาย เป็นอย่างงี้วะเนี่ยโอ้โดนจิ้มจ้วง โอ้โดนทำจิ้มแจ่วแล้วไม่นะเพื่อนกูดู โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ขี้แตกโอ้ย ใหญ่เกิน โอ้เขียกในเลยโอ้ อะไรเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยกูแดกเหี้ยอะไร โอ้ โอ้ชิตโอ้วู้ อะไรเนี่ย
Ah, I feel strong.
โอ้ฉันรู้สึกแข็งแกร่ง โอ้
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
โอ้อ๋อก็คือมันแดกได้วันละหนึ่งครั้งใช่
I might overdose.
โอเค โอเค งั้นก็ ลองโดฟไว้เลยไหมคอนเทนต์โดฟเลย แข็งแกร่งผู้สุขภาพ เย้เค โอ้เช็ด ตาย เก็บไว้โอเค โอ้ โอ้เย็ดเค ไอ้เหี้ยกินแล้วแข็งแกร่ง ว้าวอะไรวะ
I feel weak again.
โอ้เหี้ยยาหมดฤทธิ์ไอสัตว์โอเค โอ้คาส นี่นายเหรอเอาอะไรเนี่ยเอาให้ช่วยบ่
Here, take this energy drink and drink it.
What the fuck ทำไมกูต้องให้มันด้วยเนี่ยเก็บไปแดกเองไม่ดีกว่า โอ้ โอเค โอ้โอเค <laughs> โคตรเสียงโคตรเฮียเลย โอเค อุ้ย เฮ้ยเฮียอุ้ยโอ้กูเท็กซ์ใจเย็นกูไปแล้วโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งไล่กู คุยกันได้เราไม่ทำกันอย่างนี้โอ้ยวิ่งไวเลยเวนแล้วเอาเฮียทางตัน ใจเย็นเราคุยกันได้นะผมไม่ตั้งใจทำ โอ้ไม่ อุ้ยวู้เฮีย คานนั่นนายเหรอ ทำเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ที่บอกแดกน้ำนะเป็นอย่างนี้เลย พี่เค โอ้การต่อสู้สุดมัน อะไรวะเนี่ย ยิดเค โคตรเท่ แต่ตาก็เหมือนเดิมอะ โอ้ชิต วู้ รับได้ผมไม่ค่อยอินว่ะไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ ฮะ เอาเหี้ยอะไรวะเอ้า อะไรวะ เอ้าจบเอ้าจบ
Okay, thank you for playing.
เอ้า
I hope you enjoyed the game.
ฮะ
Don't you dare to not subscribe to our website.
โอเค อะไรนะ นี่จบแล้ว นี่คือจบแล้ว